โอเค สวัสดีครับ พวกผมนะช่องไอเจมนะก็ วันนี้นะจะเป็นกิจกรรมล่าสุดเลยนะ ส่งท้ายปีนะครับ 2024 นั่นเองก็คือ กิจกรรม Car Enchant Spending นะครับ ก็คือตีบวกรถอีกแล้วนะครับ ปีนี้จัดรอบที่ 3 แล้วนะครับ ก็มาดูรายละเอียดกันเลยนะครับ ก็เริ่มต้นนะครับ กิจกรรมจัดตั้งแต่วันที่ 21 ธันวาจนถึงวันที่ 6 มกรานะครับ ก็ วันที่ 6 คือวันที่วันจันทร์นะครับ เวลา 5 ทุ่ม 59 นาที นะกิจกรรมตีบวกมาอีกแล้วเนาะก็ เงื่อนไขก็เหมือนเดิมเลยนะครับ ก็คือ จะมีรางวัล2แบบแบบที่ ถ้าเกิดเนี่ยใช้จ่ายถึงก็คือได้แน่นอนการันตีกับ ได้เป็นรางวัลเนาะก็คือไล่ลำดับจาก อันดับ1ลงมาเรื่อยนะครับ มาครับ เริ่มต้นที่10อันดับแรกเนาะ ก็ เงื่อนไขคือต้องตี 1000M ขึ้นไปนะครับก็เงื่อนไขตามนี้แหละผมว่าทุกคนน่าจะคุ้นชินอยู่แล้วทั้งหมดมีทั้งหมด525รางวัลนะครับ โอเคแล้วก็เงื่อนไขก็คือทุกๆ 100M จะได้เงินคืน 5% เสมอก็คือได้เงินคืน 5M นะตี 100M ได้เงินคืน 5M นะครับ อ่ะอันนี้คือถ้าหากจ่ายถึงนะ 1M ก็ตามนี้นะครับได้กล่องชมพูกล่องชมพู กล่องเนี่ย gift box เนี่ยเอาไปแลก ใบคูณได้นะแลกของได้บนตึก ประมาณนี้แต่ นี่ครับ ถ้าหากใช้จ่ายครบ 700M นะก็จะได้รับ แบ็ก วอล์กอะไรเนี่ย T37 DL Orange นะก็คือสีส้ม สวยนะผมว่าอันนี้ล้อใหม่นะผมว่าโหคนได้เยอะแน่นอน 20-30 วงขึ้น นะครับแล้วก็เมื่อใช้จ่ายครบ 1000M นะครับ ก็จะได้ล้อ T37 DL สีม่วงนะโอ้โห อันนี้ก็สวยเหมือนกันนี่แรงนะล่าสุดเห็นประมูลจบไป 2,000 กว่าบาทเลย ง่ายๆเลยถ้าเกิดคุณตีบวกครบ 1000M นะคุณก็จะได้ ล้อ2วงนี้การันตีนะอันนี้ได้แน่นอน ต่อมานะครับถ้าหาก ได้เป็นของรางวัลอันดับนะ นี่เลยครับ ผมจะไล่รางวัลสูงสุดมาก่อนเลยนะครับนี่10อันดับแรกนะครับ ได้13บล็อก10ชิ้น13บล็อก2 10ชิ้นแล้วก็กล่อง Fortune Box 10ชิ้นเนี่ยอย่างละ10 10 10แล้วก็ VP 7วัน2ชิ้นนี่ครับกุญแจรถ Boss Concept นะ1คันนะแล้วก็ VP 1วัน7ชิ้น กล่องชมพูอีก1กล่องนะครับแล้วก็ได้ใส่ลัก Emblem นะใส่ลักพิเศษนะ30วัน แล้วก็หัววัวบวก10 1อันแล้วก็เลือกรับ Power Game บวก5 2ชิ้น นะครับ กุญแจนี่อันนี้เลยครับรถบอสคอนเซปต์ส่วน รางวัลอันดับที่ 11 ถึง 25นะก็จะเป็นนี่ครับ ได้กล่อง 13 บล็อก 5 ชิ้น Fortune Box 5 ชิ้นนะครับ ประมาณนี้เลย VIP 7 วัน 2 ชิ้น VIP 1 วัน 7 ชิ้น แล้วก็กล่องชมพู แล้วก็ได้รถ อะไรเนี่ย Mixer Truck ไหนดูซิรถหน้าตาเป็นไง อ๋อ รถขนปูน นี่รถบรรทุกปูน นะครับ ประมาณนี้ ได้อีก 15 คันนะสำหรับรางวัลที่2เนาะ ส่วนรางวัล อันดับ 26 ถึงเท่าไหร่นะ 45 ก็คืออีก 20 คันนี่ครับ 26 ถึง 45 นะ อีก 20 คัน จะได้รถ จะได้นี่เลยครับ กล่อง Event Gift Box ก็คือกล่องชมพูนะ แล้วก็ 13 บล็อก 3 ชิ้น Fortune Box อีก 3 ชิ้น แล้วก็กุญแจ Fire Bus นะครับ กุญแจ Fire Bus ก็คือกุญแจนี่รถบัส อันนี้หรือเปล่า อ๋อ รถดับเพลิง คือรถดับเพลิงได้อีก 20 คันนะครับ ก็คือง่ายว่าแจกรถบอส 10 คัน แล้วก็รถขนปูนเนี่ย รถบรรทุกปูนเนี่ย อีก10 15ไม่ใช่ ดูรางวัลแป๊บนึง ก็คือ นี่เลยครับ รถบอสเนี่ย 10 คัน แล้วก็รถ บรรทุกปูนนะ 15 รถดับเพลิง 20 ประมาณนี้ ที่ได้แน่ๆนะการันตีที่เหลือก็ลดหลั่นลงไปนะครับ ประมาณนี้เนาะ แล้วก็มีนี่ครับ รางวัล lucky draw ผู้มีสิทธิ์เข้าร่วมนะ ต้อง ตีรถ 100M ขึ้นไปถึงจะมีสิทธิ์ 1 สิทธิ์นะครับ จะได้รถ Monster อ๋อ Monster Hunter นะครับ รวมถึงลายโคโดด้วยนะครับโอ้ลายโคโดก็ 600-700 นะ แล้วก็เซ็ตสงกรานต์3บวก11เอาเรื่องอยู่นะ lucky draw นะ ไหนวะ นี่เลยครับ อ๋อ รถบอส บอสว่า40นะครับ ประมาณนี้ นะครับ ก็ ผมเห็นรางวัลแล้วก็อยากลองเข้าร่วมดูนะครับ มา ทีนี้ผมก็จะมาตีรถ <laughs> ตีรถ กันนะครับ
อ่ะโอเค สวัสดีครับพวกผมนะครับช่องเจมนะก็ วันนี้จะทำการ re-op รถนะครับ นี่เลยครับรถ S Carabaggio หรือ ES ของเรานั่นเองครับ ก็รถผมบวก5นะตอนนี้ บวก5นะ ออปชั่นนะครับ Max 135 นะ Red 96 Boost O ได้ 6.9 นะครับ Torque 40 Boost Power 10.3 นะ แล้วก็ พวงมาลัย Power 0.242 แล้วก็ SP 78 นะครับ โอเค มา เรามา จัดกันเลย นะครับ ก็ ไม่มีสูตรตีบวกใดๆเลยนะ ให้มันออฟขึ้นนะ คือ มันอยู่ที่ดวง เอาตรง ตอนแรก แม็ก135นะ โอ้ เริ่มขึ้นนิดหนึ่ง คือเนี่ยผมตีไปตีมาก็วนๆอยู่กับที่นะ 64567 4567 เห็นปะตีไปตีมาเลเวล6เนี่ยมันก็จะวนๆอย่างนี้แหละ <laughs> เห็นไหม บวก5ละ ขึ้น140แล้วนะ บวก5 แม็ก142นะขึ้นนิดนึง ผมก็เอาตัวไม่มีสูตรอะไรนะ บวก7แม็ก162โอเคไปต่อครับ บวก8ติดนะ แม็ก178แต่ว่าบูทโอน้อยอ่ะ6แม็ก148ครับ บวก5แม็ก135อ้าว <laughs> แม็กกลับมาเหลือเท่าเดิมนะ5แม็กเท่าไหร่133อ้าว บวก5แม็กเริ่มลง บวก5ขอดูอีกรอบหนึ่ง เอ้าแม็ก130อะไรวะเนี่ยตียิ่งตียิ่งลง แม็กมันลงอ่ะ ผมว่าตี option max เนี่ย ยากเอาเรื่องนะ เนี่ย <laughs> ลงอีกแล้ว แม็ก129บวก5มาดูออฟอีกรอบหนึ่ง แต่ SP ขึ้นอยู่นะเนี่ย86อ้าว แม็กลงอีกแล้วอะไรวะ <laughs> ตอนแรกแม็กขึ้นนะเอาจริงตอนแรกตอนนี้แม็กลงแล้วแต่ SP ขึ้นนิดนึง นะ
ทำอะไรสักทีไม่วู่วามต้องสำเร็จ อยากไปให้ไกลต้องแรง
บวก7บวก9ครับมาขอดูว่าบวก9สิ โอ้ยสวยอยู่นะแม็ก185นะครับ เลส176เลสตามมาติดๆเลยนะแต่ว่าบูทพาวอะไรไม่มาเลยนะบูทพาว24นะครับ บูทโอก็ไม่มา ถ้าติดบวก11ก็เป็นแม็ก SP เฮ้ยติดว่ะติดบวก10โอ้โหแม็กบวกมาเท่าไหร่วะเนี่ย9ปุ๊บดูออฟบวก10ครับแม็ก204บูทโอ13แต่ว่า torque น้อยนะ torque กับ boost power น้อยนะผมว่า บวก11แตกครับเรียบร้อย เศร้าเลย บวก8ติดกลับมานะครับ แปลกๆ6โอ้โห วนมาบวก5ครับ ขอดูว่าบวก5อีกรอบหนึ่ง แม็ก129นะ ก็แอบทรงๆนะ ไม่ค่อยขยับเท่าไหร่ บวก5อีกรอบหนึ่ง130 กลับมาหน่อย แต่บูทพาว กับบูทกับทอล์กเริ่มลงนะ บวก5 133บวก5อ้าว <laughs> อะไรวะ ตีไปตีมาวนๆอยู่กับที่นะ โอเค ผมก็ให้ดูประมาณนี้นะ ผมก็ เฮ้ย บิงโก โอ้โห ได้ผงทองนะ โอเค ซื้อต่อนะ ซื้อไอ้ นี่ครับ ใบบิงนะครับ โอเค เดี๋ยวผมก็ไป พาไปดูท้ายคลิปอีกทีหนึ่งเนาะว่า รีออฟเสร็จจะเป็นยังไงนะ ก่อนเริ่มคลิปนะ ให้ดูแล้วเนาะ ตอนนี้ SP ขึ้นมานิดนึง แต่ว่าแพ็คเริ่มไม่มาเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวไปเจอกันท้ายคลิปนะครับผม อ่ะ ก็คือผมตอนนี้ก็ไม่ต้องรีออฟกันแล้วนะครับ เพราะว่า <laughs> มันติดบวก12ครับเมื่อกี้ เนี่ยครับ คือเมื่อกี้ผมติดบวก12แต่ได้ออฟนี้มานะครับ ก็ หมดไป จำไม่ได้ว่าเท่าไหร่นะ ก็เอาเรื่องอยู่นะ ก็ได้ความแรงเพิ่มมานะ จากตอนแรก จบที่ SP 95 นะ ก็ถือว่าสวยนะ มาดีเลย ก็ ขี้เกียจรีแล้วอ่ะ เอานี่แหละ พอละ นะ ความแรงก็เพิ่มมากกว่าเดิมนะ ได้ทั้งแม็กมาแล้วก็ SP ก็มาดีเลย โอเค ประมาณนี้นะครับ ก็ยังไงฝากติดตามช่องเจมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ